ของกินเขาก็เดินไปบ้านโน้นบ้านนี้เขาก็ผอมก็หล่องอย่างนั้นน่ะมาเป็นปีแล้ว
ทำไมลิ้นเขายาวเลยอะ
ไม่รู้แต่ว่าลิ้นแบบมันไม่ใช่คนน่ะ
ไม่ใช่ฉันว่าไม่ใช่คนละผีต้องกิน
เป็นศอกเลยอะลิ้นยาวอย่างเงี้ยลิ้นแบบ
ผีต้องกินมัน
ยาวมากอะลิ้นน่ะ
มันผอมจริงๆอาจารย์มันผอมแต่มันกินได้แต่พุงมันป่อง
เออพุงป่องใช่
มันกินมีเท่าไรมันกินหมด
แล้วแล้วคนเนี้ยตอนตอนตายเป็นไงใครใครได้อยู่เหตุการณ์มั้งคนเนี้ยตอนที่เขาตายอ่ะ
หนูไม่ได้ไปเผาด้วยแม่ไปเนี่ย
กูก็ไม่ได้ไป
เออ
พองไปคนเดียว
เหรอ
เหรอ
อืม
หนูไม่ได้ไปเผาด้วย หนูกลัว
อันเนี้ยที่มาของผีกินอ่ะใช่
โอ้โหแต่ว่าตาเขาเนี่ยถลนออกมาเลยนะตาปูดออกมาเลยนะตาแบบ
โบราณโบราณมีโบราณมี
ตาแบบไม่ไม่ใช่ตาคนนะตาปิ้นออกมาตาปิ้นแล้วก็ลิ้นแลบยาวลงมา
อืม
กำลังดงข้าวอ่ะเมื่อก่อนนี่เขาใช้ลิ้นน้ำข้าวแล้วก็เราต้อง
อือหือ ถ้ากู
ใช่
มาดงอย่าง
ถ้า
ใช่
นี้ไง
กูแล้วตาน้ำน้ำน้ำเข้าอะสาดแม่นเลยสาดผีเลยกูไม่ได้
ใช่
เก่งอีกแล้ว
สาดคนนะ
เก่งทำเก่งก็ได้
อืม
เก่งอีกแล้วยายเล้งเก่งอีกแล้ว
อืม
ใครจะไปคิดทันล่ะตอนนั้นน่ะ
เอออันนี้ที่มาของผีกินผีกิน ไม่ค่อยเคย
แต่
อันเนี้ยอันเนี้ยเคยเห็นกับตาอันเนี้ย
ได้ยินอ่ะ แต่แต่โบราณยังมีเข้า
อันเนี้ยครั้งหนึ่งในชีวิตที่ที่ที่หนูหนูเจอก็คือคนเนี้ย
แต่อีทินที่มันปวดท้องไอ้เฮิก
คือเหมือนตายแล้วตายแล้วยังไม่ตายอ่ะ
อืม
ไอ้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 แบะนะ
ทำไมอะ
ก็อยู่กระท่อมคนละหลังอะอยู่ห่างกันอย่างนี้อย่างเงี้ย
อีทินนี่หมายถึงว่าน้องไอ
เมียเชิดนะ
อาเชิดเนี่ยเป็นน้องพ่อ
อืม
เขาเรียกคู่สะใภ้เนาะ
อืม
เออ
ปวดท้องขี้
แม่กับสะใภ้ ยียีทิน
แต่กูออกไปเจี๊ยบแล้ว
เออแล้วก็
เขาก็ยังท้องก็ยังไม่ออกก็ตอนกลางคืนมาก่อนนี้ตหมอตำแยชาวบ้านอ่ะ
อืม
สั่งยี่ยวงอ่ะ
ยายยวงอืมยายยวงนี่เป็นหมอตำแย
อืม อืม
หมอตำแยประจำหมู่บ้าน
อ่า
อ่าอ่าแล้วไง
กายปวดท้องก็ไปตามยี่ยวงอ่ะ
อืม
อืมก็ลูก ลูกก็ลองกูก็มาสิ
อืม
เขาบอกอีทินปวดท้องมีลมเบ่ง
อืม
ไม่เบ่งมาไม่มีลูกกักมีตะขี้ออกมาบ้องเท่าแขน
อ้าวทำไม
อ้าว
<laughs> ทำไมอ่ะ
ลูกไปไหนอ่ะ
ลูกไม่ออก
ขี้แตกแทน <laughs> ขี้ออกแทนอ่ะ
ใครหนุนหลังแทนกูว่ากูลืมไปแล้ววันเนี้ย
ทำไมขี้ออกแทนล่ะ
โอ้โห ยายชวงบอกมึงมาช้าว่างั้นนี่
ทำไมอ่ะ
ขี้บ้อง
<laughs> ทำไมน่ะ
ทำไมคนคลอด
ขี้บ้องเท่าแขนว่างั้นนั่นแหละอีจิ๊บหายเวลามีทองมึงไม่บอกกับเขาว่ามีทองมึงโกหกเขานั่นแหละมึงขี้รถหัวโลกกู
คนคลอด
อ๋อ
ก็ด่ามันงั้น
แล้วทำไมอ่ะหมอตำแยก็ต้องเช็ดขี้อย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวก็ต้องเช็ดมันนะสิ
<laughs>
ไม่ไม่คนคนคลอดก็เป็นเขาเป็นคนหนุนหลังด้วยเหรอ
อืม
หนุนหลังคืออะไร เห็นอย่างแม่เป็นคนหนุนหลังบ่อยเลยแหละ
มันแต่ก่อนนี้มีถังเข้าใช่ไหมเล่า
อืม
เวลานั้นคนปวดท้องอ่ะเขาต้องเอาเอาเอาถังรองตูดอย่างเงี้ยคนหนุนหลังอ่ะ
เออเล่าเป็นเรื่องเป็นราว
นี่ไม้ไอ้ขืมเมียเอาผ้า
อ๋ออ๋อโหนโอ้ยเหมือนแม่นาคเงี้ยเหรอโอ้
เออ เออเออ
ย
อะไรไม่ได้นอนเหรอ
เออ อย่างนั้นแหละทีนี้ อีเทน ใช่มึงหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวทำไมพี่เรียกอย่างนั้นล่ะ
กูก็ว่างั้น
ทำไมอ่ะสงสัยอะไรกะ
สงสัยแล้วสิ
ทำไมอ่ะ
กูว่าไม่ใช่อีเทนนักเนี่ยกูว่างั้น
เสียงสูงมาก
มึงเป็นใครกันแน่เนี่ย
เอาแล้วทำไมสงสัยเขาล่ะเขาร้องไงถึงได้สงสัยอย่างนั้นนะ
ก็ลองเสียงเหมือนแม่ย่างอะ
อ๋อเอาไปแฝงยายทิน
เออ แฝงอีทิน พ่อ พ่อก็อยู่ห่างอ่ะ พ่อก็หมามันเป็นยังไงวะว่างั้น
ปูเหรอ
เออ
เออแล้วไง
มันเป็นยังไงละมึงไงมึงจะมึงจะไม่ผุดไม่เกิดไงเดี๋ยวกู ไม่ให้มึงผุดมึงเกิดกันนี่ว่างั้น
เออ เออ
พ่อหมาหายไว้เหรอ
อ้าว
หายไปเลย
หลังจากขี้รถหัวลูกแล้วอะ
เออจะกูกูโวยเข้างาพ่อได้ยินงาเสียงดังอ่ะ
เออเอ้ยยายเล้งนี่รู้สึกจะเป็นคนขี้สงสัยกับเรื่องผีเข้าเลย
อืมเคยเห็นนะคน
ไม่กำลังพาพา
คน คนผีเข้ากูรู้อ่ะมันจะทำยังไงมึงอย่าแลบลิ้นหลอกกูนะมึงแลบลิ้นกูตบปากนะกูว่านะ
<laughs> นั่น นั่นไง เล่นเอาสิเอา